Triple M Performance.
ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องชาวสองล้อแล้วก็ biker ที่รักการขับขี่โดยเฉพาะ Harley Davidson นะฮะวันนี้มานำเสนอสิ่งดีๆให้กับพี่น้อง นะได้ทั้งความปลอดภัยแล้วก็การขับขี่สนุกสนาน ตัวผมเองชอบรถ Heritage เพราะร่างเล็กรูปร่างเล็ก Heritage Softail ก็เป็นรถที่เป็นตำนาน คำว่า Heritage ก็แปลว่ามรดกตกทอดอยู่แล้วนะครับ อันนี้ไล่ขี่ตั้งแต่ รุ่นเก่ามาตั้งแต่ Evo Wincam จนมา M8 ตอบโจทย์ได้ดีครับ ตัวผมเองขี่มา M8 สำหรับ Heritage นี่ขี่มา3คันแล้ว แต่มีข้อหนึ่งข้อเดียวเลยฮะที่เป็นประเด็นแล้วก็ทำให้เกิดงานวันนี้ขึ้นมา คือการขับขี่ของผมเนี่ย ทุกคนที่ขี่ Heritage Softail เนี่ย เข้ามาใกล้ได้ยินเสียงทุกคนที่ขับขี่ Heritage Softail เนี่ยผมเชื่อว่าจะต้องมี windshield 8-90% นะครับ เพราะว่า windshield เนี่ยช่วยบังลม ในการที่เดินทางไกลได้หลายวันทำให้ร่างกายเราไม่ล้าทำให้ไหล่เราไม่ปวด นะฮะ ทำให้แมลงที่จะเข้ามาเนี่ย แต่สิ่งที่ผมติง M8 ให้ windshield มากับรถเนี่ยต่ำไปหน่อย windshield ที่มากับรถต่ำเนี่ย มันทำให้ผมออกทริปครั้งแรกเนี่ยแค่ประมาณไม่ถึง50กิโล ลมที่ปะทะตัวผมเนี่ย ปะทะมาที่หมวกเนี่ย วิ่งเข้ามาเป็น aerodynamic นะครับถ้าวิ่งเข้ามาเนี่ยเสย windshield เสร็จเข้าหน้าเลยครับเข้าหน้าหมวกเนี่ย บางคนคิดว่าเครื่อง M8 สั่นนะครับในการที่เดินคันเร่งที่103 104เนี่ยไม่ใช่นะ เครื่อง M8 สามารถทำไปได้ถึง107 108 ขึ้นไปได้อีก จะต้องมีการแก้ไข เพราะฉะนั้นจะ test ให้ดูนะครับอันนี้คือ windshield เดิมนะถ่ายจากด้านหน้ามาเลยฮะ windshield เดิมเนี่ย ความสูงเดิมเนี่ย ถ้าสำหรับผมเนี่ย โดนเต็มๆเลยฮะถ้าคนซ้อนเนี่ยก็ถ้าสูงกว่าเราก็จะโดนเรื่องหัวไหล่กล้ามเนื้อ ตอนนี้มันทำให้การตัดสินใจในการขับขี่ในความเร็ว103ขึ้นเนี่ย เราต้องเติมความเร็วให้เกิน120นะฮะเพราะจะได้หนีรถที่ร่วมทางได้ จะได้ไม่เป็นอุปสรรคกับเขาและเราด้วยพอเราขึ้น103แล้วทางโล่งๆเราขึ้น104เนี่ย อาการหน้าจะส่าย หมวกกันน็อกนะฮะหมวกกันน็อกจะส่าย แรงลมที่ปะทะหมวกกันน็อกส่ายทำให้สายตาพร่า มันไม่ใช่ที่เครื่องนะครับบางคนคิดว่าเครื่อง Heritage Softail ไม่นิ่ม มันเป็นที่ลมล้วนๆเลยนะฮะ ในการที่จะ เปิดคันเร่งเพื่อจะเร่งแซงในขณะที่ตาเราส่าย หรือในขณะที่เจอรถสวนเลนกับรถ เจออุปสรรคต่างๆนานาเนี่ยทำให้การตัดสินใจเราหายไปเกินครึ่ง เพราะฉะนั้น ร่วมกับทีมงานได้คิดค้น ให้อาการนี้หายไป มาดูนะครับ พอเราคิดค้นแล้วก็จะได้ชุดยก windshield ขึ้นมา1ชุด ชุดยก windshield ก็จะดู windshield ตัวเนี้ย ต่ำประมาณนี้อ้วนต่อ ก็เขาดูแล้วอาจจะสมส่วน แต่ใช้งานจริงผมว่าไม่ผ่านสำหรับผม พอเราทำการยก windshield ขึ้นมา3นิ้ว พอดูรูปลักษณ์ปุ๊บ ดูด้านหน้าก็จะสูงขึ้น ดูด้านข้างมาดูด้านนี้ ดูด้านข้าง มามองดูด้านข้างมุมนี้ windshield พอยกขึ้นแล้วเราแบะออกนิดนึงฮะเราทำ spacer แบะออกนิดนึงทำให้ดูมีสง่าขึ้นนะฮะกับ windshield เดิม ตอนนี้ ชุดยกนี้ประกอบด้วยอะไรบ้าง มาตามมาเลยครับ 1 spacer ยกจาก Triple M ขึ้น3นิ้วนะฮะยกขึ้น3นิ้ว 2 การ์ดบังลม พอคุณยก windshield ขึ้นเนี่ย มันจะมีช่องว่าง มาเลยมีการ์ดบังลม การ์ดบังลมตัวนี้สามารถทำสีให้เข้ากับ windshield ได้ ยิงเลเซอร์ได้ ไม่ว่าจะเป็นชื่ออะไร Harley Davidson Heritage Softail ปีอะไร คุณต้องการเป็นตัวตนของคุณแบบไหน คุณสามารถสั่งยิงเลเซอร์ได้กับ Triple M นะฮะ ชิ้นที่3มาดูครับ ชิ้นที่3ชิ้นที่3อยู่ด้านในนะฮะ เดี๋ยวชี้ให้ดูส่วนประกอบของชิ้นที่2ก่อนว่าจะอยู่ได้ยังไงแข็งแรงยังไง ก็คือมี steel สเลดนะฮะเป็นเหล็กสเลดนะซ้ายขวาที่ยึดกับเข้ากับโครงสร้างเดิม นะแข็งแรงครับ
Triple M Performance.